ครับตอนนี้ผมอยู่น้ำชีครับผมเดี๋ยวถามน้องเพิ่นก่อน <laughs> อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังครับผม
บรรทัดกลางจ้ะ
บ้านท่ากลางเนาะก็คือเป็นรอยต่อเนาะ
จ้ะ
ระหว่างกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ดครับน้ำชีกันไว้อยู่ครับนี่ครับมอนี่ครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
เอาง่ายๆว่ามันสิมีสะพานข้ามนึงอะครับผม
จ้ะเป็นสะพานข้ามระหว่าง
ระหว่างบ้านบอกับจังหารเนาะแต่ผมเบิ่งแน่ครับหมานบอ
บ้านบ่อ นะคะ จ้า
<laughs> ส่วนโอ้โหครับ
นี่จ้ะพี่
โอ้บ่ธรรมดา
มันก็ จ้ะ
เดี๋ยวผมขอเบิ่งไกลๆนะ ปลาอย่างนี้ครับปลาตะเพียนปลาขาว
แม่นจ้ะปลาขาวจ้ะปลาขาวเกล็ดปลาขาวตะเพียน
ใส่ซ้ำกันเลยครับพี่น้องครับ นะฝ่ามือเลยนะครับ
จ้ะมีแต่ตัวใหญ่
ซ้ำฝ่ามือผมเลย นี่ครับเบิ้งครับของมือน้องเพิ่น
จ้ะ จ้ะ
ครับโอ้ยังสดๆอยู่ครับหัวแต่ได้มามีครับ
แม่นจ้ะเพิ่งขึ้นมาจ้ะ นี่สุปลา
อันนี้เพิ่นเอื้อนปลาอย่างครับหูจักบ่
ปลาอีกำจ้ะ
ปลาอีกำผมก็บ่เคยได้ยินจังเลยครับ
<laughs>
<laughs> เอาครับผมหมานๆครับผม
จ้า
เอาครับจากวิกฤตเป็นโอกาสเนาะแต่ว่าหมองนี้สิบ่มีปัญหาครับบ้านท่ากลางเนาะ
จ้ะ
ครับบ่มีปัญหาเพราะว่า ระดับน้ำก็ยังอีกพุ่นละครับ 2-3 เมตรพุ่นละครับถ้ามันขึ้นได้ครับสบายๆเลย นะผมก็ขออนุญาตจอดรถชั่วคราวตัวนี้เอาเพิ่นสิมาซื้อปลาบ่ล่ะครับ นี่ครับนี่มีตัวงามๆครับนี่
<laughs> บอกว่าสิมาส้มมาส้มจ้ะมาส้ม
นี่ยังสดๆอยู่เลยครับนี่
เป็นปลาหยังครับ
อ๋อปลาขาวจ้ะ
คุณนะครับผม
ปลาขาวน้ำ
ยังดิ้นนะครับเอาไป หนึ่งไปเอือบได้หมดเลย
แม่แล้วเขาก็ได้ขึ้นมา
<laughs> เอาขายตัวนี้เลยครับ
โลเท่าใด
มีแต่ปลา
<laughs> ผม
ล่ะครับ
ขาว
บ่รบกวนแล้วล่ะ
โล90จ้ะ
ครับนั่นเป็น
แต่ปลาขาว
เจ้าของเพิ่นมาครับ
แม่นจ้ะปลานางบ่ทันขึ้นจ้ะช่วง มีแต่ปลาขาว
แต่ว่าไส้สวยอีหลีครับตัวนี้ครับ
แม่นจ้ะ
ผู้มาตักเอาติยังไง
อันนี้ก็จ้ะ
มันผู้มาตักเอาติ
นกสะดุ้งอะไรจ้ะ
สะดุ้งครับผมใส่สะดุ้งครับ
แม่นจ้ะใส่สะดุ้งจ้ะ
ว่านั่นนั่นครับ
ปลาโถเลยบ่ครับไอ้
ได้หลายจ้ะ โอ้เนาะ
มันก็มาเป็นบางบาทแล้วจ้ะ
มาพูดหนาเสื้อเราใส่มันซ้ำๆกันได้ใส่งามๆนี่ครับนี่นี่ครับนี่
ยามน้ำมันมามันก็เขา
นี่ เพิ่นมายกทีเดียวได้4 ตัวเลยบ่
แม่นจ้ะมันเขาย้ำเขากับเขา
โอ้บ่น่าเชื่อเลย
อ๋อมันหลุดไปแล้ว
แม่นจ้ะ
โอ
เนาะ
มันกระโดดออกจังซี่
เนี่ย
้ครับ
นะ
ว่ามันสิเจ้าตัวน้อยๆมันเนี่ยตัวบักใหญ่
ครับ
จังว่าผมว่าผม
หรอ ตัว
สุดยอดเลยครับ
ที่ว่าพากันจีอ่อนว่าหันด้วยว่า
เออ
มันมีแตะมูยังไงแล้วนี่
เงืดอยู่
นี่ครับผมน้ำก็ยังถือว่าเชี่ยวอยู่ได้ครับน้ำไหลเลยครับบ้านท่ากลาง แม่บ่ได้เอาหยังล่อหยังเลยบ่ยกเอาเลยบ่
บ่ค่ะยกเอาเลยค่ะ
โอ้มันคือหมานแต่ครับ
เนาะโอ้ตัวนี้
เอาในของไผบ่เป็นหยัง
บาทมันเข้ามานี่จ้ะบาทมันเข้ามา
บ่ แล้วแต่บาทเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับผม ครับเอาอยู่บ้านท่ากลางครับ นี่ครับมองศาลเจ้าเพิ่น นะข้างวัด นะครับมองนะจะเป็นไอ้ล้านนะครับ น้ำท่วมปิ่มเลยตรงต้นตาลนะครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่บ้านท่ากลางตำบลเจ้าท่าอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมตรงนี้สิมีสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับสะพานบักไงเลยครับผมจาก บ้านบอเนาะแยกบ้านบอมาเขามาจังหารครับสิมีสะพานหนึ่งเลยครับผมเป็นสะพานกั้นระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งมวลน้ำอยู่ โซนนี้นะครับว่าเป็นยังไงแล้วนะครับผม วันนี้วันที่15ตุลาคม2564นะครับแต่ว่าผมเห็นด้านหลังแล้วโอ้โห ครับเห็นเหลือมากๆนั่นแหละครับผมน้ำมันไหลทะลักเข้ามาหมานบ่ครับผม โอ้คือบอครับคือ <laughs> โอ้นี่ครับผมเอาหิมสะพานเลยครับผม อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีครับ โอ้ครับได้ตัวบักใหญ่เลยครับตัวหนึ่ง <laughs> ครับผม โอ้กัดน้ำก็ยัง พออุ่นใจอยู่ครับกับบอ ปานไหนครับแต่ว่า เห็นข่าวว่าทงหน้าพี่น้องเท่านี้ก็ หายไป หลาย ไร่แล้วครับหลายร้อยไร่แล้วน้ำไหลเชี่ยวนะครับพอสมควรเลย นะครับระดับน้ำผมว่ากะ ธรรมดาครับผมถ้าผมให้10คะแนนกับผมสิให้ตรงนี้ประมาณสัก5-6คะแนนครับบอกว่า ยังบ่เกิดอันตรายอย่างหลายนะครับ อันนี้คือจุดของสะพาน ข้ามน้ำชี นะครับกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่งก็เที่ยวมาเบิงตลอดได้ครับนี่ฮะเพิ่งก็เอารถมอเตอร์ไซค์จอดแล้วก็มาเบิงครับด้วยความกังวลเนาะ ครับว่าสิเป็นยังไงแน่สิไหมครับเบิงครับระดับน้ำมันก็สิไหลลวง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 ครับผมสิเอาโดรนบินให้พี่น้องเบิงนะครับว่ามุม สูงตรงแถวนี้เป็นยังไงแน่นะครับตรงสะพานน้ำชีผมไม่เคยบินแล้วครับเทื่อแรกเลย ที่มาโซนนี้ครับ